สวัสดีครับผมผม Khun Palang นะครับผมก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของไมโครโฟนนะครับผมก็ไมโครโฟนหลักๆที่เราใช้ในการที่ร้องเพลงหรือว่าทำพอดแคสต์ต่างๆนะครับผมที่เราใช้ stream นะครับผมก็มีหลักๆอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับผมอย่างแรกก็คือไมค์คอนเดนเซอร์นะครับผมและอีกประเภทนึงก็คือไมค์แบบ dynamic นะครับผมก็วันนี้ผมอยากจะมารีวิวไมค์ทั้งสองแบบจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับผมว่ามีไมค์อะไรบ้างที่เราจะใช้รีวิวในวันนี้ Tascam นะครับผม ที เอ็ม แปดสิบ นะครับผมก็เหมาะไว้ในการใช้สำหรับอ่ะการร้องเพลงหรืออัดเสียงเพลงเนี่ยก็ต้องใช้ไฟจ่ายนะครับผมต้องใช้ Phantom Power นะครับในการที่ใช้ไฟในการจ่ายกำลังให้กับมันนะครับผมตัวหนึ่งครับผมอยู่ในกล่องนี้นะครับผมก็ตัวนี้ก็เป็นไมค์คอนเดนเซอร์เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้อ่าเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับผมก็ไม่ต้องใช้ interface นะครับผมก็เป็น interface ในตัวนะครับผมก็อีกตัวหนึ่งที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมก็เป็นไมโครโฟนนะครับผมประเภทของ dynamic นะครับผมก็เป็นของ Shure เอ็ม วี เซเว่น นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอ่าเปรียบเทียบกันว่า อ่าแต่ละแบบเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะก็วันนี้เราไม่ได้มารีวิวว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับผมแต่ แค่อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นว่าประเภทของไมค์แต่ละแบบไว้ เหมาะใช้สำหรับในการทำอะไรกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
ผมสวัสดีครับผมก็ตอนนี้ไมค์ที่เพื่อนได้ยินเนี่ยผมก็เป็น ก็เป็นไมค์ตัวนี้นะครับผมของ Boya นะครับผม พี เอ็ม ห้าร้อย นะครับผมก็ สังเกตนะครับผมว่าเสียงก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมแต่ว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างเก็บรายละเอียดของ บรรยากาศรอบๆนะครับผมได้ค่อนข้างแบบชัดเจนเลยนะครับผมก็ผมจะลองดีดนิ้วดูนะครับผม เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงนิ้วแบบชัดเจนนะ โหมดจะมีด้วยกันสองแบบนะครับผมก็คือ Cardioid กับ Omni นะครับผมก็ตอนนี้เป็น โหมดของ Cardioid นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆกดตรงนี้นะครับผม ก็จะเปลี่ยนโหมดจาก Cardioid เป็นของ Omni นะครับ ตอนนี้ผมกดเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับผม ก็เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างว่าเสียงมันเปลี่ยนไปนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็มี มอนิเตอร์ในตัวนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเสียบหูฟังเข้าไปนะครับผมก็แทบจะไม่ค่อย delay เลยนะครับผมก็ค่อนข้างเที่ยงตรงในระดับหนึ่งสำหรับฟังก์ชันการทำงานนะครับผมก็ ตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นปุ่มสีฟ้านะครับถ้าเรากดหนึ่งครั้งนะครับผม สีฟ้าจะกลายเป็นสีแดงนะครับผมก็จะเป็นการ mute เสียงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกดให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้เราสามารถหมุนเพิ่มกับลดได้นะครับผมก็ถ้าเป็นสีฟ้าก็ หมุนไปทางนี้นะครับมันจะมีลูกศรบอกครับบวกกับลบนะครับ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้เสียงที่เพื่อนได้ยินนะครับผมก็มาจากไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับผมที่ผมถืออยู่นะครับผม Tascam นะครับ ที เอ็ม แปดสิบ นะครับผมก็ เสียงก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมก็ไม่ได้เก็บเสียงรายละเอียดเยอะมากเท่าตัว Boya มากเท่าไหร่นะครับผมก็ก็มีเสียงรบกวนเข้าบ้างนะครับผมเสียงของแอร์นะครับผมถ้าเราฟังดีๆก็จะเพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงแอร์เข้าไปเล็กน้อยนะครับผม
ก็เสียงก็ประมาณนี้ก็จะรู้สึกว่าเสียงจะดีขึ้น กว่าของไมค์ Boya นะครับผมแต่ว่าฟังก์ชันของไมค์ตัวนี้แทบไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็ตอนนี้เรากลับมาอยู่ตรงที่ Shure เอ็ม วี เซเว่น นะครับผมก็อ่าไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ dynamic นะครับผม แต่ว่าข้อพิเศษของมันก็คือว่ามันเป็นไมค์ไฮบริดนะครับผมที่ อ่าสามารถใช้ได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมก็ใช้ สาย ยู เอส บี นะครับผมข้อดีอย่างหนึ่งของไมค์ตัวนี้ลดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างเยอะกว่าไมค์ทั้งสองตัวเมื่อกี้ที่เราลองกันนะครับผมไมค์ตัวนี้นะครับผมมันจะมีปุ่ม mute อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ถ้าผมกด mute ก็จะไม่ได้ยินเสียงนะครับผมจะลองกดดูนะครับ นะครับผมก็สิ่งที่ผมชอบนะครับผมก็คือว่าในเจ้าตัวไมค์ตัวนี้นะครับ Shure นะครับมันจะมีตัวซอฟต์แวร์มาช่วยนะครับผมซึ่งเราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยผมมันจะมีโหมดแบบ ง่ายๆนะครับผมไมค์ position นะครับตำแหน่งของไมค์นะครับถ้าเราอยู่ใกล้ก็กดตรงนี้นะครับถ้าเราอยู่ไกลนะครับผมเรากดโหมดไกลนะครับผม มันก็เหมือนกับมันจะ boost เสียงให้มากขึ้นนะครับผมเราก็สามารถอยู่ห่างออกไปมากขึ้นนะครับผมเสียงก็สามารถที่จะได้ยินค่อนข้างชัดเจนนะครับผมครับผม Khun Palang วันนี้ผมจะมารีวิวไมโครโฟนสวัสดีครับผม Khun Palang วันนี้ผมจะมารีวิวไมโครโฟนสวัสดีครับผม Khun Palang วันนี้ผมจะมารีวิวไมโครโฟน manual ด้วยนะครับผมซึ่งเราสามารถตั้งค่าว่าเราจะให้ค่าไมค์เรา gain สูงขนาดไหนนะครับผมมันก็จะมี อี คิว ให้มานะครับผม อันนี้จะเป็นแฟลตแบบธรรมดาเลยนะครับผม
ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเลถ้ารักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือเพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ไหลล้นท่วมภูเขาและทะเลถ้ารักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือเพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ไหลล้นท่วม
ภูเขาและทะเลทานและพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือเพราะฉันจะร้องเพลงเพื่อความรักพระองค์ลงมา นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวไมค์แต่ละตัวนะครับผมข้อสังเกตที่ผมได้ทดสอบไมค์สามตัวนี้นะครับผมก็ขอพูด ในส่วนของความเห็นของตัวเองนะครับผมสำหรับในการร้องเพลงนะครับผม ผมให้ไมค์ตัว Tascam นะครับผมสำหรับในการร้องเพลงผมรู้สึกว่าเก็บเสียงค่อนข้างได้ดีนะครับผมในการร้องเพลงแล้วก็เสียงเครื่องดนตรีก็เก็บค่อนข้างได้ดีนะครับผมแต่ว่าข้อควรระวังนิดนึงก็คือว่า อ่าผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับในการที่เราอยู่ในสตูดิโอมากกว่านะครับผมก็มันจะทำให้ไม่มีเสียงรบกวนมากเท่าไหร่นะครับผมเสียงที่เราเก็บก็จะได้ค่อนข้างละเอียดดีนะครับผมว่าอ่า Boya พี เอ็ม ห้าร้อยนะครับผมสำหรับผมแล้วนะครับผม ไมค์ตัวนี้เก็บเสียงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็ผมคิดว่าจริงๆแล้ว เหมาะสำหรับในการที่จะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เราก็สามารถใช้ในการประชุมออนไลน์ก็ได้นะครับผมเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม แต่ว่าอ่าอาจจะต้องอยู่ในห้องที่แบบไม่ได้มีเสียงรบกวนนะไม่ได้มีแบบเสียงแอร์มากเท่าไหร่นะครับผมหรือว่า เสียงพัดลมนะครับผมสิ่งที่ผมชอบในตัวนี้เลยนะครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นไมค์ไฮบริดนะครับผมที่สามารถใช้ทั้งได้ของ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมแล้วก็ใช้ในส่วนของ ยู เอส บี และข้อดีอีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบนะครับคือว่าผมชอบตรงที่มัน มีแบบลูกเล่นอะไรพวกนี้ครับผมมีฟงมีไฟอะไรพวกนี้เราสามารถทัชสกรีนได้นะครับผมแล้วก็ ชอบในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ของเขานะครับ ShurePlus MOTIV นะครับผมมันทำให้ดูเหมือนกับว่ามันเหมือนกับมีเทคโนโลยีอะไรเข้ามาช่วยทำให้สะดวกง่ายขึ้นสำหรับคนที่แบบเราไม่ได้แบบ เก่งด้านเรื่องเสียงเท่าไหร่นะครับผมที่เราจะไม่จำเป็นต้องไปปรับหลังบ้านเองก็ได้นะครับผมก็เราสามารถก็ใช้ในแบบง่ายๆในส่วนของเราได้นะครับผมสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมก็คืออ่าผมรู้สึกว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงไปนิดหน่อยนะครับผมเปรียบเทียบกับไมค์ อ่ารุ่นอื่นๆนะครับผมก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับผมแล้วไว้พบกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย